ส่วนราคาปาล์มค่ะหลังจากที่ราคาดีได้ไม่นานล่าสุดมีรายงานนะคะว่าราคาเนี่ยกลับมาตกต่ำอีกครั้งสาเหตุส่วนหนึ่งเกิดจากการรายงานข่าวนะคะว่ามีการนำน้ำมันปาล์มจากมาเลเซียเข้ามาขายในไทยโดยราคาปาล์มค่ะคุณผู้ชมลดลงไปกว่า4บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ดูราคาปาล์มกันก่อนนะคะคุณผู้ชมอันนี้คือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรังเขารายงานนะคะเมื่อวันที่10กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาราคาปาล์มทลายเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ10บาท20สตางค์แล้วก็ลดลงต่อเนื่องนะคะวันละ50สตางค์ถึงวันละ1บาท20สตางค์ต่อกิโลกรัมจนเมื่อวานนี้ราคาปาล์มเหลือกิโลกรัมละ6บาท60สตางค์ถึง7บาท10สตางค์เท่านั้นหรือว่าลดลงมาถ้าเกิดจะดูทั้งหมดเนี่ยนะคะเขาบอกว่าน่าจะอยู่ที่สักประมาณเกือบ4บาทต่อกิโลกรัม ทั้งนี้เพราะว่ามีน้ำมันปาล์มจากมาเลเซียทะลักเข้าสู่ประเทศไทยค่ะทำให้ประชาชนและพ่อค้าแม่ค้าต่างหันไปซื้อน้ำมันปาล์มจากมาเลเซียที่มีราคาถูกกว่าส่งผลกระทบแล้วก็ไปตกอยู่กับเกษตรกรที่ถูกกดราคานะคะขณะที่ราคาน้ำมันปาล์มเพื่อการบริโภคในประเทศที่เป็นราคาขายก็ยังไม่ได้มีการปรับราคาลงสมาคมชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดตรังพร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมกว่า10คนก็ได้มีการประชุมหารือร่วมกันนะคะเตรียมข้อมูลเดินทางเข้าพบกับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมที่กรุงเทพวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้พร้อมตัวแทนเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันจาก 6 จังหวัดภาคใต้รวมไปถึงจังหวัดปทุมธานีด้วยนะคะเข้ามาเพื่อนำเสนอเกี่ยวกับปัญหาปาล์มน้ำมันที่บอกว่าอยากจะให้แก้ไขทั้งระบบอย่างเช่นแผนการรับมือผลผลิตรอบใหม่ที่จะออกมาจำนวนมากในเดือนมีนาคมถึงมิถุนายนประกอบกับปริมาณผลผลิตปาล์มที่เหลือจากการที่รัฐมีนโยบายลดการผลิตน้ำมัน B7 เหลือ B2 ปัญหาด้านโครงสร้างราคาที่เกษตรกรบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเป็นต้นค่ะ
เราก็คาดหวังว่าแผนเฉพาะหน้าที่เกิดอย่างเช่นแผนรองรับผลผลิตล้นตลาดก็อยากให้มีมาตรการออกมาเราอยากได้มาตรการที่มาแก้ปัญหาได้ในเฉพาะหน้าก่อนแล้วก็ระยะยาวก็หวังว่าพรบที่ออกมาเนี่ยมันจะสามารถแก้ปัญหาความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นในวงการอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันได้ค่ะ
และขณะนี้ปัญหาน้ำมันปาล์มมาเลเซียที่ทะลักเข้าไทยรัฐเนี่ยไม่มีการควบคุมก็ส่งผลทำให้เกษตรกรเนี่ยค่ะต้องได้รับผลกระทบนะคะราคาปาล์มเนี่ยดิ่งลงอย่างรวดเร็วขณะที่ผลผลิตยังออกสู่ตลาดน้อยนะคะก็มีการคาดการณ์จากทางสมาคมชาวสวนปาล์มบอกนะคะว่าโรงงานผลิตน้ำมันปาล์มอาจจะฉวยโอกาสกดราคาเกษตรกรหลังจากที่มีน้ำมันปาล์มจากมาเลเซียทะลักเข้ามาในไทยนะคะ